สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ อาจารย์ก็มาเจอนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาสอนเอ่อ กระโปรงกางเกงนะคะ หรือกางเกงกระโปรง นะคะ อาจารย์ก็จะทำไซส์นักเรียนจะทำอาจารย์ก็ไซส์เอวประมาณหกสิบหกเซนนะคะ สะโพกก็ประมาณเก้าสิบหกเซน ถ้าพูดเป็นนิ้วก็เอวประมาณสักยี่สิบหก ยี่สิบหกนิ้วนะคะ สะโพกก็ประมาณก็สามเจ็ดสามแปดนะคะนะคะ ก็ เราพูดกันว่าเป็นกระโปรงกางเกงใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอากระโปรงมาทำนะคะ เราเอากระโปรงมาทำเนี่ย โดยที่เรา อันนี้อาจารย์ลอกมาแล้วนะคะ เป็นกระโปรงทรง A นะคะ อาจารย์เอากระโปรงทรง A มานะ โดยที่ข้างหน้าเนี่ยอาจารย์จะยื่น เผื่อกระดาษจากศูนย์กลางหน้ามาเนี่ยประมาณสักสิบเอ็ดเซนนะ ชิ้นหน้า เพราะว่ามันเป็นกระโปรงกางเกง เพราะฉะนั้นมันจะมีเป้านะคะ ชิ้นหลังก็จะยื่นจากศูนย์กลางหลังเนี่ยไปสักประมาณสักสิบสามเซนนะคะ จะ A มาก A น้อยก็แล้วแต่ นะคะ แล้วแต่นักเรียน ความยาวก็แล้วแต่นะคะ จะยาวเอ่อแค่เข่าครึ่งน่อง ก็แล้วแต่ กางเกงกระโปรงเนี่ยเวลาใส่เนี่ยมันจะเหมือนเวลาเราใส่เนี่ย เวลาเรายืนอยู่เฉยๆเนี่ยก็จะเหมือนกระโปรงนะคะ แต่พอเราเดินไปเนี่ยถึงจะรู้ว่าอ้าวมีกางเกงเอาเป็นกางเกงเหรอเนี่ยนะคะ อาจารย์ก็จะมาสอนนะคะ ก็ วิธีทำก็ไม่ได้ยากอะค่ะนะคะ แล้วแต่แล้วแต่แบบนักเรียนจะใส่ แต่นี่อาจารย์จะทำเป็น เอ่อมีทวิตข้างหน้านะคะ มีทวิตข้างหน้าข้างหลังใส่เป็นซิปข้างไป นะคะ ตอนนี้ เราก็ไปก๊อปปี้หรือไปทำ กระโปรงทรง A มานะคะ จะ A มากกว่านี้หรือ A อันนี้ของอาจารย์ก็มา A ไม่มากนะคะ หรือว่าจะมากกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ ลอกออกมาแล้วก็เผื่อศูนย์กลางหน้าประมาณออกมาสิบเอ็ดเซน ศูนย์กลางหลังประมาณสักสิบสามเซน เพื่อว่าจะมีเป้านะคะ ตอนนี้เราก็ เออ เราก็จะมาหาเส้นที่เราเราจะเป็นเป้านะคะโดยที่ เราจะวัดจากเอวเนี่ยลงมาประมาณสัก วัดจากเอวลงมาประมาณสัก ยี่สิบเก้าเซนหรือสามสิบสองเซนได้นะคะ วัดจากเอวที่เป็นเส้นตรงนะไม่ใช่เป็นเส้นไม่ใช่เอวที่เราลดไปแล้วนะวัดจากเอวที่เป็นเส้นตรงอ่ะ ยี่สิบเก้าหรือสามสิบก็ได้นะคะ เราก็วัดมา จุดตรงนี้อาจารย์ให้เป็นจุด A จุดตรงนี้ให้เป็นจุด B แล้วกันนะคะ เอ บี ยี่สิบเก้า อาจารย์เอายี่สิบเก้านะ นักเรียนหรือเอาสามสิบดีกว่าอาจารย์จะได้หารหารหารลงตัวยี่สิบเก้าถึงสามสิบนะ อาจารย์เอาสามสิบดีกว่าเพราะอาจารย์จะได้หารลงตัวเอาง่ายหน่อย <laughs> นะคะเอาเป็นสามสิบ ยี่สิบเก้าสามสิบสามสองได้ค่ะนะคะ เพราะเป้ามันต้องต้องยาวหน่อยอะค่ะนะคะ อาจารย์เอาสามสิบนะ เอ บี ยาวสามสิบนะวัดจากเส้นเอวที่เป็นเส้นตรงนะ แล้วก็ตีตีจากจุด B อ่ะตีตั้งฉากออกมาประมาณยื่นออกมาประมาณสัก เอ่อ ยื่นออกมาประมาณสัก เก้าเซน นะคะ นะ จุดนี้เป็น C เป็นยื่นเป้ามา เก้าเซนนะอ่า เสร็จแล้ว วัด เอ บี ยาวเท่าไหร่แบ่งเป็นสามส่วนสามสิบก็คือสิบนะคะ แบ่งเป็นสามส่วนนะสามส่วนก็ติ๊กไว้อยู่ไหนติ๊กไว้สามส่วนอันนี้ B อันนี้ A นะ สามส่วนก็ติ๊กไว้ นะ เอ บี ยาวเท่าไหร่แบ่งสามส่วนอาจารย์จะเอาส่วนล่างนะส่วนบนไม่เอา A B C อันนี้เป็น D เสร็จแล้วก็วาดโค้งจากจุด D อ่ะโค้งมาหาจุด C วาดโค้งเป้านะ อันนี้จะเป็นเป้ากางเกงที่ใส่สบายๆเพราะว่าเราบอกว่าเป็นกระโปรงกางเกงนะ นะ พอได้แล้วเราก็ตีเส้นตรงลง หาความยาว ของกระโปรงเราที่เราหามาได้นะ อันนี้อาจารย์เอาความยาวกระโปรงรู้สึกจะสี่สิบแปดเซน ของเราจะเอาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราสั้นกว่านี้ก็ได้นะ อ่านี่คือการยื่นเป้านะคะวิธียื่นเป้า อันนี้อาจารย์ทำเป็นแม่กระโปรงทรงเอมาแล้วนะ อ่า ไม่ยากใช่ไหม อ่านะคะ ง่ายๆนักเรียนก็เอาไปทำได้นะคะ รู้สึกจะง่ายง่ายกว่ากางเกงขาสั้นกางเกงขาสั้นยุ่งยากเยอะ เขาเรียกว่ากระโปรงกางเกงอันนี้เรายื่นเป้าแล้ว อันนี้ที่อาจารย์ตีคือเส้นศูนย์กลาง ก็คือกลางหน้าเนี่ยนะคะเส้นนี้คือเส้นกลางหน้านะ ก็จะเป็นรูปทรงนี้ชิ้นหน้า ได้ไหมคะชิ้นหน้าเนี่ยจะเป็นรูปทรงนี้ อาจารย์เอ่อ กระโปรงกางเกงอาจารย์เอากระโปรงทรง A ทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วอาจารย์แค่มาหาเส้นเป้าเท่านั้นนะคะนี่อาจารย์ก็สอนไปแล้วว่าเส้นเป้าจะหายังไงนะคะ วัดจากจุด A เนี่ยก็คือเส้นตรงของเอวครั้งแรกเนี่ย วัดลงมา เอ บี เนี่ยอาจารย์ให้ยาว ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบสอง ได้นะคะแล้วก็ ยื่นเป้าออกมาประมาณเก้าเซนนะคะแล้วก็แบ่ง เอ บี เนี่ยแบ่งเป็นสามส่วนแล้วก็โค้งซะอันนี้ก็จะเป็นเส้นเป้าเส้นโค้งของเป้านะคะแต่เดี๋ยวอาจารย์จะมาทำเป็นทวิตแต่เดี๋ยวอาจารย์ไปทำชิ้นหลังก่อนนะคะอันนี้คือชิ้นหน้านะ ส่วนชิ้นหลังเนี่ย อาจารย์จะให้เผื่อจากศูนย์กลางหลังมาประมาณสิบสามเซนเพราะเป้าชิ้นหลังจะยาวกว่าชิ้นหน้า ตอนนี้ อันนี้คือเส้นศูนย์กลางหลังเนาะ อาจารย์ก็ขีดไว้ก่อนเนาะ เสร็จแล้ว อาจารย์ก็ให้เป็นจุดนี้เป็นจุด A เหมือนเดิม ที่เป็นเส้นตรงนะ วัดมา จะหาเส้น ที่เราจะเป็นเป้ายื่นออกไปนะคะ เอ บี อาจารย์บอกยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบสองได้แต่อาจารย์เอาสามสิบอาจารย์ก็วัด เอ บี มาประมาณสามสิบอยู่นี้ นะ เสร็จแล้วพอได้สามสิบเสร็จอาจารย์ก็ตีเส้นตั้งฉากไป ยื่นเป้าไปประมาณสัก สี่นิ้ว นะคะ วัดมาประมาณ บี ซี ประมาณสัก สี่นิ้ว นะ เสร็จแล้วก็ตีตีตรงลงไปของก็ได้นะ บี ซี นี่สี่นิ้วนะก็คือยื่นเป้านะคะ เอาพูดสี่นิ้วอ่ะไม่ใช่เอาเป็นเซนเป็นเซนก็คือสิบเซนอ่ะสิบเซนนะ นะพูดเป็นนิ้วเลย มองมองเจอนิ้วผู้เป็นนิ้ว สิบเซนนะคะ ตอนนี้ เอ บี ยาวเท่าไหร่ก็แบ่งสามส่วน เอ บี ของอาจารย์ยาวลงมา สามสิบ เซน สามส่วนก็คือหารสามก็คือ สิบ เซนใช่ไหม เราก็วัดมา สิบหนึ่ง สิบสอง แต่จะเอาจุดนี้ เป็นจุด D แล้วกัน ลากเส้นโค้ง ซี ดี อันนี้เราก็ได้ความยาวกระโปรงหามาเรียบร้อยแล้วนะ เส้นนี้เส้นเอวเราเอาเส้นเอวที่ที่เราปรับลงแล้วนะ ไม่ได้เอาเส้นตรงนะคะ ก็เป็นอันเสร็จชิ้นหลัง นะ จากจุด A ถึงจุด B อาจารย์เอา สามสิบ แต่อาจารย์บอกว่าได้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบสอง นะคะ แล้วแบ่งสามส่วน หนึ่ง สอง สาม แบ่งสามส่วนก็คือ หนึ่ง สอง สาม แต่จะเอาส่วนนี้ก็เป็นจุด D แล้วก็ลากจากจุด D โค้งมาหาจุด C นะคะ อันนี้คือยื่นเป้าชิ้นหลัง เป้าหลังจะยาว สิบ เซน เป้าหน้าจะยาว เก้า เซนนะคะ นะคะ ได้นะ ก็ง่ายหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราจะทำทวิต เราจะทำทวิตกลางหน้าคือตรงนี้ แล้วก็ทวิต อันนี้กลางหลัง กลางหน้าคือนู่นนะคะ เราจะทำทวิตโดยที่เราจะตัดเส้น ศูนย์กลางเนี่ยเส้นจากจุดเนี้ยลงไป แล้วก็แทรก แทรกให้เป็นทวิต ตัดเส้นตรงนะ เส้นตรงเนี่ยเส้นศูนย์กลางหลังเส้นตรง แล้วแทรกทวิต ทวิตเนี่ย จะใหญ่อย่างน้อยเนี่ย ต้องสิบเซนนะ นะ มากกว่าสิบก็ได้นะคะ แต่สิบเซนเนี่ยคือพื้นฐานนะ แยกสิบเซนแยกตรงเนี้ยให้ห่างกันก็คือเอากระดาษมาแทรก เราก็หาเศษกระดาษมาแทรก นะคะ อย่างน้อยต้องสิบเซนนะ เพราะมันเป็นทวิต น้อยกว่านั้นมันก็จะไม่สวยนะคะ แล้วก็ หากระดาษมาแทรกเลย นะ แล้วก็วัดมาประมาณสิบเซน สิบเซน ข้างล่างให้มากกว่าข้างบนสักหน่อยก็ได้นะเป็นสิบสอง ให้มันเป็น A นิดนึงเพราะว่ากระโปรงเราก็ A แล้วนะแต่ว่าอาจารย์จะให้ A A หน่อยนึงก็คือ ข้างบนสิบข้างล่างสิบสองแล้วกัน หรือจะถ้าผ้าไม่พอจะเอาสิบเซนสิบเซนก็ตามใจนะคะ อันนี้จากจุดนี้ถึงนี่ประมาณเท่าไหร่นะข้างบนสิบนะ ข้างล่าง สิบสองนะ เสร็จแล้วก่อนที่จะเอาอีกชิ้นมาติดเนี่ยนักเรียนต้อง ติ๊ก ทบมาแล้วก็ติ๊กที่ชายไว้นะคะเพื่อที่จะเอาอีกชิ้นมาติด เนี่ยเพื่อจะเอา ชายเนี่ยให้ตรงกับจุดที่ติ๊กแล้วมาติดมาวางนะ แล้วก็ติดกาว เพราะว่าถ้าเราไม่ติ๊กไว้เดี๋ยวเวลาเราจับจีบแล้วมันไม่เจอกันไง นะ ตกลงก็คือส่วนเนี้ยคือส่วนที่เราแทรกทวิตนะคะ เราแทรกทวิตตรงนี้แล้วเราไปติดจะติดซิปหลังก็ได้หรือจะติดซิปข้างก็ได้ ถ้าซิปหลังก็ยุ่งยากนักเรียนหน่อยถ้าซิปข้างก็ไม่ยุ่งยากเนี่ยเวลาเราทวิตใช่ไหมอันนี้แค่ครึ่งเดียวครึ่งด้านนะเนี่ยทบมา เพราะว่าชิ้นหลังเราต้องตัดสองชิ้นใช่ไหมอีกชิ้นก็จะทบมาเจอกันนะ เนี่ย เนี่ยทวิต อันนี้ก็น้อยแล้วบางคนทำทวิต แล้วถ้าจะมีจีบตรงนี้อีกก็ต้องตัดแยกแทรกจีบอีกก็แล้วแต่แบบนะแล้วแต่แบบหรือจะมีทวิตตรงกลางแล้วจะมีทวิตตรงนี้อีกก็แล้วแต่แบบนะคะ แล้วแต่แบบนะ ได้ไหมอ่านี่ทวิตนะแทรกทวิตนะ เนี่ย ตรงที่อาจารย์ขีดขีดสีแดงนี่คือจุดที่จุดที่เราแทรกนะคะ ตอนนี้เราก็มาทำชิ้นหลังชิ้นหลังก็เหมือนชิ้นหน้านั่นแหละเหมือนกันค่ะแล้วก็ตัดเส้นตรงนะคะ ตัดเส้นตรงออกแล้วก็ตัดเส้นตรงคือเส้นศูนย์กลางเนี่ย ตัดออกแล้วเราก็มาแทรกเนี่ย ตัดเส้นตรงออกนะ แล้วก็หากระดาษมาแทรก แทรกได้ลึกกว่านี้ก็สวยนะคะ เป็นทวิตอ่ะ หรือว่าถ้าผ้าไอ้ผ้าน้อยก็แทรกแค่นี้ก็ได้ ก็ไม่เป็นไร ไม่ว่ากันนะ เสร็จแล้วเราก็ นะ เหมือนกัน ข้างบนสิบใช่ไหม ข้างล่างอาจารย์สิบสองนะ ให้มันออก A หน่อยนึง ไม่ได้ออก A เยอะเพราะว่า อันนี้มันก็เป็นกระโปรงทรง A อยู่แล้วเนาะ ตายกระดาษจะพอไหมเนี่ย ต้องต่อต่อ เสร็จแล้วก็ทบ อืม สวัสดเฉวียว เนี่ย ถ้าไม่ทบไม่ได้นะ เพราะมันจะเอามาติดอีกชิ้นไม่ได้ นึกอยากจะแปะตรงไหนก็ไม่ได้นะ ต้องทบกระดาษแล้วหาจุดก่อน แล้วเราถึงค่อยมาติด มันถึงจะเจอการเส้น ไม่งั้นถ้าเราติดมั่ว ถ้าฟุกก็ตรงกัน แต่ถ้าไม่ฟุกก็ จะเขย่ง จะเขย่งก็อยากหมายถึงว่าความยาว กระเอ่อเอ่ออะไร ความยาวของกระโปรงเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน มันจะเขย่งกันอีกข้างสั้นอีกข้างยาวนะ อันนี้คือแทรกข้างบนเท่าไหร่นะ สิบนะ ข้างล่างเท่าไหร่ สิบสองเนาะ เนี่ย ตรงนี้คือส่วนที่เราแทรกนะ เนี่ย เนี่ย นะคะ เวลาเราทบ เนี่ย นะ เนี่ย ก็จะ อ่า สมมุตินะ สมมุติว่า สองชิ้นนะ ถ้า ถ้าชิ้นนี้ไม่ใช่ชิ้น ชิ้นหลังนะ ชิ้นนี้เป็นชิ้นหน้าที่เราตัดออกมาสองชิ้นเนี่ย เป้ามันก็จะเข้าไปอยู่ข้างใน แล้วตรงนี้มันก็จะเป็นทวิต เข้าใจไหมคะเนี่ย สมมุตินะ สมมุติเป็นชิ้นหน้าทั้งสองชิ้นเนี่ย เนี่ย มันก็จะเป็นทวิต แล้วก็จะเย็บลงมาสักหน่อยก็ได้ แล้วเปิด เป้าจะเย็บอยู่ข้างในนะคะ เนี่ย เนี่ย ถ้าสมมุติชิ้น อันนี้เวลาตัดอะ ต้องตัดสองชิ้นนะคะ อันชิ้นหลังก็ต้องตัดสองชิ้น แต่อาจารย์ทำให้ดูว่าพอมันเป็นทวิตแล้วเนี่ย เนี่ย มันจะเป็นทวิตอย่างนี้ เจอกันอย่างนี้นะคะ แล้วเป้าจะอยู่ข้างใน แล้วก็เย็บจากเอวลงมาหน่อยนึงนะคะ เนี่ยเป้าจะอยู่ข้างใน เวลายืนก็เห็นเป็นทวิต นึกว่าเป็นกระโปรง แต่จริงๆมันเป็นกางเกง นะคะ อ่ะ อันนี้จะใส่แล้ว เป้าก็ใส่สบายๆนะคะ เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่ากระโปรงกางเกงนะคะ นะคะ ตัดแบบเนี้ยสองชิ้น ชิ้นหน้าสองชิ้น ชิ้นหลังสองชิ้น แล้วก็มาทำทวิตแล้วก็ต่อเป้ากัน มีกระเป๋าก็มีไปนะคะ กระเป๋าถ้าเป็นกระเป๋า กระเป๋าข้าง อ่า สมมติเราจะเอากระเป๋าข้างนะคะ เราก็วัดมานิ้วก็เบียดนิ้วครึ่งได้นะคะ ความยาวก็วัดจากเอวมาหกนิ้ว นะ หกนิ้ว เสร็จแล้วจะเป็นลูกโค้งหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นักเรียนแล้วกัน แล้วแต่รูปกระเป๋าที่เราต้องการนะ เสร็จแล้วตัวกระเป๋าก็วัดจากนี่ตัวกระเป๋านะ วัดจากเอวลงประมาณนิ้วครึ่งแล้วถึงค่อยทำเป็นตัวกระเป๋า นะ เนี่ยตัวกระเป๋านะ ต้องลอกออกมาต่างหากนะคะ เนี่ย เนี่ย แล้วแต่เราจะไปใส่ ใส่เป็นกระเป๋าอะไร หรือจะเป็นกระเป๋าข้างก็ได้นะคะ อันนี้เป็นกระโปรงกางเกงนะคะ ที่จะมี ที่จะเป็นเหมือนทวิตนะคะ ก็จะเป็นลักษณะ อ๋อ อาจารย์วาดยาวไปหน่อยนะ จริงๆกระโปรงตัวนี้ของอาจารย์สั้นนะเนี่ย เนี่ยมันจะเหมือนว่า เหมือนทวิตอยู่นะคะ แต่ข้างในเนี่ยเป็นกางเกง เนี่ยกระเป๋าก็แล้วแต่นักเรียนจะเป็นกระเป๋าอย่างนี้ หรือก็เป็นกระแบบกระเป๋าตะเข็บข้างแล้วก็เย็บลงมานิดนึง แยกแค่ตรงนี้พอ เนี่ย เขาเรียกว่า กระโปรงกางเกง ซึ่งเอามาจากกระโปรงทรง เอ นะคะ เป็นทรง เอ สวยกว่าทรงตรงนะคะ อ่า จะ เอ มาก เอ น้อยก็แล้วแต่เรานะคะ แล้วก็กระโปรงทรงนี้มันไม่ไม่ใช่ว่าเราจะทำแค่เป็นกระโปรงจีบอย่างเดียว เราไปทำเป็นกระโปรงป้ายก็ได้ เราทำเป็นกระโปรงที่จะมีจีบอยู่ข้างๆอีกก็ได้ แล้วแต่จะทำกี่จีบ แล้วแต่แบบที่เราจะไปใส่ อ่า ตกลงวันนี้อาจารย์ก็สอน กระโปรงกางเกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่ยื่นเป้าไป อันนี้จะง่ายนะคะ ใส่แล้วก็ถามว่า ก็สบายๆนะคะ ตกลงกระโปรงกางเกงอาจารย์สอนก็แค่นี้นะคะ วันนี้จบคลิปกระโปรงกางเกงแค่นี้นะคะ คราวหน้าอาจารย์จะหาแบบมาสอนใหม่นะคะ แล้วเจอกันคราวหน้านะคะ ขอบคุณนักเรียนมากเลยค่ะ